ก็เคยบอกไปแล้วว่ามันหายากแต่เราก็ยังหามาได้กับ Civic FK อีกหนึ่งคัน คันนี้ส่งตรงมาจากระยอง แต่ก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นเรามาดูภายในห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าทุกคนว่าภายในห้องเครื่องของเราเนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้างสำหรับคันนี้เดียวขอเกริ่นเป็นในๆเลยว่า ได้ไปแล้วคุ้มสุดๆกับราคาเดียวกันนะครับทุกคน เปิดห้องเครื่องขึ้นมาป๊าบโอ้โห สตัดปรับเกลียว 36 ระดับมีมาให้เรียบร้อยนะครับกล่องจูนมีมาให้กรองแห้งมีมาให้นะครับเดินท่อสแตนเลสมาเพื่อใช้งานในระยะยาวแบบหล่อๆแบบเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามภายนอกก่อนดีกว่านี่เขาใส่แก้มส้มมาให้แล้วนะ แถมใส่แม็กขอบ18มาให้นี่ ดูดิ ยัดนิ้วได้แบบได้ครึ่งนิ้วอ่ะก็เต็มแล้วนะครับผมโอ้โหใส่ฟิล์มซิ่งมาให้อีก เรามาเปิดดูด้านในกันก่อนดีกว่านี่ ด้านในโคตรสวยนะทุกคนระดับ FK แล้วใครที่เคยดูรีวิวต่างๆ ที่เดียวเคยรีวิวไปเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่า FK คันนี้มันหล่อและจัดเต็มมากแค่ไหน ดูที่นั่งด้านหลังซะก่อนที่นั่งด้านหลังเนี่ยเหมือนไม่เคยมีใครนั่ง